ใช่ครับ
มีวิธีการยังไงบ้าง ที่จะให้ทอดเขียดอีโม่ออกมาหอมอร่อยอย่างเงี้ย
อยู่ที่ฝีมือครับ
ก็คือ <laughs> โอเคพูดต่อไม่ได้นะตอนนี้เชฟยิง
อ่า ครับ
วินนิ่งมาเลยฮะ
เคยเอาน้ำเปล่าทอด
<laughs> ลูกยิงวินนิ่งนะ
<laughs> มันไม่กรอบ
ไม่กรอบ
ใช่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่เป็นกลยุทธ์วิธีใหม่เลยนะที่ผมเคยได้ยินครั้งแรกเลยนะจากเชฟเทเบิลเลย
ใช่ครับใช่ โซล่าดีเซลเบนซินก็ทอดไม่ได้แล้วไม่ได้ครับ
ทอดได้ไหม โอ้ทอดได้ก็บ้าแล้ว ครับเนี่ยฮะอาวุธลับเราก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ชิมไปให้ดูกันแบบนี้เลย เขียดอีโม่ชัยโยโอ้โหพล่าเขียดอีโม่นะครับเมนูพิเศษวันนี้ ต้อนรับศักราชใหม่นะ เนี่ยฮะผมก็จะกินให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบนี้เลย
หอยแซ่บหวาน รสชาติปลาเรียบ
จะปลาเรียบหรือเปล่าแต่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าโคตรจ้าบโคตรจ้าบ
เทสความร้อนของน้ำมันครับ
โอ้
ได้แล้วครับได้แล้วอ่ะ
ฟูเลยนะฮะฟูเลยนะฮะ
ไฟผมจะใส่ลงเลยแล้วครับ
ไปเลยฮะเอาเลยครับ ทีนี้ผมสอบถามเชฟนิดหนึ่งครับพอดีอยากจะเป็นความรู้เผื่อจะได้ไปทำเองนะครับ
ครับ
วิธีการทอดเขียดเนี่ยให้อร่อยเนี่ยใช้น้ำมันที่ดี
ครับผม ครับผม
ใช้ ทอดให้กรอบหรือยังไงครับ
ให้ทอดให้กรอบครับ
ทอดให้กรอบ
ใช่ ทอดให้กรอบต้องทอดยังไง
ต้องทอดยังไงฮะ
อยู่ที่ฝีมือครับ
โอเคนะรู้เรื่องนะเชฟนี่ตอบแบบไม่ต้องถามอะไรเลยนะตอนนี้
ครับผม ครับ
คือโอ้โหโดนหมัดน็อกเลยนะเหมือนโดนหมัดน็อกเลยครับก็โอเคครับเชฟเทเบิลอีสานเรา
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ครับผม
เคยเอาน้ำทอดแล้วมันไม่กรอบ
ก็เลยต้องใช้
น้ำ
น้ำมัน
มันพืช
เชฟ
ดีเซลโซล่าใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อเชฟเริ่มจะกวนบาทาแล้ว
ใช่
ว่าตอนนี้กลิ่นของเขียดอีโม่นี่หอมอบอวนเขียดอีโม่
เริ่มกรอบแล้วไฟอ่อน
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะได้เขียดอีโม่ทอดกรอบ1จาน ใหญ่ๆ1จานนะฮะ ไว้เตรียมทำเมนูพิเศษในวันนี้นะครับ แบบนี้เลยฮะกรอบๆหอมๆเลยนะ คัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบนี้เลย เมนูพิเศษ
เยอะมากครับ
แต่ละตัวกำลังดีเลยฮะพอดีคำเลยนะครับ ถ้าเป็นกบของเขานี่ก็จะตัวใหญ่กว่านี้มันจะลำบากในการทานนะ เราเอาตัวเล็กๆนี่กำลังดี นี่ฮะ นี่เลยครับเสร็จแล้วนะครับเขียดอีโม่ทอดกรอบครับครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้ามาสู่วิธีการสำคัญของเมนูนี้นะครับเชฟตั้มคือเก่าฮะเชฟเทเบิลสายอีสานนะครับก็จะมา
ครับผม
รังสรรค์เมนูนี้ให้ดูนะครับ
ครับผมเตรียมน้ำ
อ่ะอันดับแรกยังไงครับเชฟ
น้ำผ้า
น้ำพร่า
น้ำตาลมะพร้าวครับนิดนึงนิดนึงเพราะว่าสูตรนี้เราจะทำเข้มข้น
น้ำตาลมะพร้าว
ไม่ใส่น้ำตาลเดี๋ยวมันจะ เป็นเค็มไปเปรี้ยวไปโดดไป
คือเอามาตัดให้มันรสชาติมันนัวขึ้นฮะน้ำตาล
อ่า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  ใช่
แนะนำให้เป็นน้ำตาลปี๊บด้วยนะครับเพราะว่ารสชาติของเขาจะกลมกล่อมกว่าน้ำตาลทรายทั่วไปนะครับน้ำตาลปี๊บ
อ่า ประมาณนี้ครับ
อย่างนี้นะหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามตลาด
ประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลาครับ
เนี่ยเชฟตามมาใส่น้ำปลาโอ้ใส่หลายไหมครับเชฟ
นี่นะเยอะอยู่ครับ
นี่ฮะเราบีบเข้ามาอย่างนี้เลย
เข้มข้นจืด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 
หน้าตาคล้ายๆทำ น้ำยำเลยนะครับแต่เป็นพล่านะครับเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับเชฟตั้ม
พล่าเขียดทอด
เขียดก็เป็นเขียดอีโม่นะ
ใช่เขียดอีโม่
นี่ฮะเมนูว้าวหน่อยนะวันนี้ว้าวหน่อยนะ
หากินยาก
เปิดศักราชใหม่นะครับช่วงเฮียหมีพาลุยพาแดกช่วงพาทำนะครับหลังจากเราได้ไปดูมัดคอต พาเที่ยวแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการ ทำอาหารแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นคลิปแรกเลยก็ว่าได้สำหรับการทำอาหารนะครับ เชฟตั้มก็จะทำใส่อะไรต่อครับเชฟ
มะนาวครับ ใส่ไปเลยครับ
มะนาวนี่โอ้
ต้องบีบมือนะครับถึงอร่อยถ้าใช้เครื่อง
ถ้าบีบเครื่อง
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
มันต้องมีไอ
มันไม่มีรสมือของ cook เทวดาลงไปด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ มันจะอร่อยตรงนี้ครับ
โอเคครับ
อร่อยตรง มันล้าง
ผมจะพยายามเชื่อนะผมจะพยายามเชื่อเชฟนะ
อ่า
ครับขอใส่มะนาวต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าใส่ตอนนี้เราใส่มะนาวเยอะเนี่ยเพราะว่าด้วยสัดส่วนของวัตถุดิบเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราเอามา2 โลนะ เป็นเขียดอีโม่2
อืม
โลเลยนะครับ เชฟตั้มจะใส่มะนาวมาเยอะหน่อย จะได้ความเปรี้ยวนะครับความเปรี้ยวแบบเป็นธรรมชาตินะมะนาว ต่อไปใส่อะไรครับเชฟ
ต่อไปก็จะเป็นพริกป่นครับ
พริกป่น นี่ใส่พริกป่นลงไปอย่างนี้เลยนะครับ
ปึ๊ด ข้าวคั่วครับผม
ใส่ข้าวคั่วลงไป
ตามด้วยข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วเองนะฮะ
มันได้กลิ่นของพร่า
คั่วจะหอมนะ ใส่เยอะๆหน่อยกลิ่นจะหอมเลยนะ เชฟมีวิธีการเลือกตะไคร้ยังไงครับเวลาเราไปเลือกตะไคร้ที่ตลาดนะครับ
เอาที่มันหัวอ่อนใหญ่ๆหน่อยครับอ่อนๆขาวๆอวบๆอ่อนๆขาวๆอวบๆอวบๆ
ตะไคร้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตะไคร้ครับ
มีอะไรไหมครับผักเชฟ
ใส่ไปเลยครับหอมแดงซอย
หอมแดงซอยนะฮะ
หอมแดงซอย
แล้วก็มี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ นี่อย่างใบนี้เลย
นี่ครับแล้วก็มีพริกสดพริกสดซอย
นี่เพิ่มความ สีสันแล้วก็รสชาติเผ็ดร้อนเพิ่มมาอีกหน่อยนะเพราะว่าเราใส่พริกป่นไปแล้วนะครับ
พริกสด ใช่ แล้วก็มีตะไคร้ครับตะไคร้ซอยตะไคร้สดนี่ครับเครื่อง
ตะไคร้ลงไป โอเค
ประมาณนี้ แล้วคลุกๆครับ
เขียดทอด
โอเคครับเราจะมาราดกันเลยทีนี้ นะครับหลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วครับเราก็เอาน้ำยำมาราดกับกบที่เราทอดไว้อย่างนี้ครับน้ำยำ
นี่คือ
รสจัดๆเผ็ดๆร้อนๆมากับเชฟจิ๋วครับ
หวานรวม
คนนี้จะเป็นคนชิมให้เราดูครับ เชฟเลยนะครับ เชฟเมษา เมษาพร้อมยัง
ทำแล้ว
พร้อมแล้วจะชิมเลยนะ โอเค เราก็มาราดอย่างนี้ครับคนนิดนึง นี่ครับกินเป็นถาด รสจัดจ้าน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเมนูพิเศษนะฮะต้อนรับปีใหม่เปิดศักราชใหม่นะครับเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับสาธุเมษา
ผ้าเกลืออีโม ใส่ใส่ใส่
นี่ครับเป็นเมนูพิเศษครับจะมาชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชม
อืม ใช่
ว่ามันอร่อยยังไงครับพิเศษมาก
ใส่ใส่ใส่
นี่นะฮะ
ใช่ครับพล่าเขียดไข่ต้ม
เดี๋ยวเมษากินไข่ ชิมลางให้ดูก่อนนะนี่เรามีไข่มะตูม
ใส่ใส่ใส่
มีผักเยอะเลยนะครับ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับ นี่นะครับ
นี่ฮะผู้รังสรรค์เมนูพิเศษให้เราชิมกันวันนี้นะครับ
มา ค่ะ
เลยนะฮะพอดีคำ
ประมาณนี้
เป็นไงครับเป็นไงครับ อุทานว่าอือหือเลยนะ
เกลือกรอบครับ
กรุบกรอบ
มาอีกแล้วครับ
กรุบกรอบ
กรุบกรุบ
กรุบกรอบอีกแล้วนะ แปลกทีเดียวนะครับเนี่ยฮะอาวุธลับเราก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ชิมไปให้ดูกันแบบนี้เลย เขียดอีโม่ชัยโยโอ้โหพล่าเขียดอีโม่นะครับเมนูพิเศษวันนี้ ต้อนรับศักราชใหม่นะ เนี่ยฮะผมก็จะกินให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบนี้เลย
อร่อยแซ่บหวาน
รสชาติของเขาเนี่ยจะละมุนกรอบ เปรี้ยวอมหวานครบทุกรสชาติเลยนะ ก็ พิเศษมาก นะสมกับที่ท่านผู้ชมเนี่ยรอคอยนะ
ครับ ใช่
คลิปนี้บอกว่าเราตั้งใจทำให้ท่านผู้ชมมาดูมากๆ
<coughs> ได้กลิ่นตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงพริกสด กลิ่นข้าวคั่ว
แปลกดีนะครับมันบอกว่าอร่อยแล้วก็
บ้านๆ
พิเศษดี ครับเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูต่อนะครับเรากินต่อแล้วก็ไปว่ากันว่าเราจะ กินได้อร่อยอร่อยอร่อยขนาดไหนนะครับ
รสชาติฟาดเรียบ
รสชาติฟ้าเรียบหรือเปล่าแต่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าโคตรจ้าบ
อาจจะทอด
ครับก็ต้องบอกว่าแปลกมากนะครับแล้วก็ เราก็เอามาฟิวชั่นให้ท่านผู้ชมได้ดูอย่างนี้เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับเราอยากนำเสนอเรื่องราวของวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านการกินแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็อ่ะ เดี๋ยวเชฟตั้มจะ
ครับ
ทาน
เขาจะดูรูปอ่ะ
น้ำซาวข้าวฆ่าเชื้อก่อนนะฮะ น้ำซาวข้าวฆ่าเชื้อนะ เนี่ยเป็นน้ำยาบำรุงนะครับ ก็
ตั้งหลักก่อนครับ
ตั้งหลักก่อนนะ แก้วใหญ่เลยนะ นี่ฮะหมดแก้วเลยนะ <laughs> เป็นไงฮะอ่ะแล้วลองชิมดูครับเชฟ
รสหวานทานง่าย
ตอนนี้ฮะ
ตัวพอดีตัวพอดี
ดูพอดี
เนี่ยครับ
นี่ฮะ
มือเลยครับ
เอาตัวเล็กก็
นี่ฮะ
ตะไคร้หอมแดงครับซาวมาอย่างนี้เลยครับ
ผักก็เยอะนะผักเยอะมาก
โอ้หนัก
เป็นไงครับ
อูมามิได้เข้ากันหอม
อูมามิเลยนะ หอม
ตามเครื่อง
ครับก็เราเอามาทานกับนี่เลยฮะ ไข่ต้มมะตูมไข่ต้มมะตูมเนี่ยเราเลือกไข่เป็ดนะไข่เป็ดแบบไข่เป็ดเลี้ยงนะครับ ก็จะมีเนี่ยผัก คือ การกินการแดกให้มีอรรถรสเนี่ยผมก็จะใส่ผักเข้าไป เนี่ย เอาเป็นผักที่เราหากัน ทั่วไปนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่จะ ทานผักหลากหลายชนิดก็ไปเลือกดูได้นะครับเนี่ยผมก็จะมาชิมให้ดูแบบนี้เลย เนี่ยใส่กับไข่ มะตูมแบบนี้เลยฮะ ตามคอนเซปต์รายการครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราต้องแดกนะครับแล้วก็
เด็ดมากครับ
จริงอ่ะ
แดกครับ
ยอดสะระแหน่ตกตูดอีกนิดนึงครับ สะระแหน่
ผมเอาผักกาดหื่นใส่ด้วยนะ เก็บตำสั่งมาอย่างงี้ไม่กินไม่ได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ทำให้แดกอีกวันหลังนะผมซวย ครับขออนุญาตใช้มือเลยนะ เมื่อกี้ใช้ช้อนเพราะว่า มันค่อนข้างเยอะนะ นี่ผมจีบแบบวิถีชาวบ้านเลยนะแล้วก็อีกคำใหญ่ฮะ ตบท้ายให้ท่านผู้ชมดูเลยแล้วก็ อร่อยเลยตัวจะบอกให้ผม ขอพานไปครับคำใหญ่ไปหน่อย แต่ต้องบอกว่าโคตรเด็ดโคตรจ๊าบ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าคลิปหน้าเราจะพาไปชมกินเมนูอะไรนะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูแปลกแหวกแนวจริงๆ ครับสรรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเชฟตั้มมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมหน่อยครับพอดีผมเต็มปากอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตเคี้ยวหน่อย
ก็อยากจะฝาก <coughs> กดติดตามช่องนะ
เฮียหมีพาลุยพาแดกนะ
ครับ
ชอบก็ไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับ
ครับ ครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮียหมีพาลุยพาแดกแล้วก็มัสคอตตัวน้อยๆอย่างนี้นะครับ
<laughs>
แล้วก็เราจะมี คลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ารายการของเราเรามีทั้งไปเที่ยวนะฮะทั้งพาเที่ยวพาทำพาแดกนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะรังสรรค์เราจะพาไปไหนนะต้องให้ลุ้นยาวๆนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เราจะมีเมนูพิเศษพิเศษหรือว่าเราจะพาไปเที่ยว
ครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ใบมะกรูดนะครับ
วัน
จวดจัดฟาดเรียบโคตรจับวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย